สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมากับเสื้อยืดสีดำตัวเก่าๆทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่า
กลับมาในครั้งนี้เราจะทำอะไรกัน
นั่นก็คือเราจะมาคืนสู่ธรรมชาติ คืนสู่ธรรมชาติของเมย์ในที่นี้ก็คือย้อมผมนะคะ คือเมย์ไม่สามารถที่จะดูแลรักษาผมสีบรอนซ์อันนี้ไว้ได้แล้ว เนื่องจากมันมีสภาพที่ย่ำแย่มาก แล้วก็ผมดำคือออกมากลางหัวแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้เมย์ได้ย้อมไปมั่งแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็สีไม่เท่ากับผมบลอนด์ของเราสักทีเห็นไหมคือเมย์ต้องไปฟอกนะคะ ซึ่งคือเมย์รับสภาพผมฟอกไม่ได้แล้วนะคะ มันย่ำแย่มากจริงๆนะคะ ก็คือมันขาดแบบตั้งแต่ท่อนบนอะ ปีนี้นะคะสัญญาไว้กับตัวเองนะคะ ว่าเมย์จะดูแลเส้นผมที่มาดูคลิปนี้นะคะ เป็นพยานให้เมย์ด้วยนะคะ เป็นครีมตัวนี้ชวานขอบพาเลตเป็นน้ำตาลกลางนะคะ ผมเมย์สีนี้นะคะ เมย์จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ ไม่รู้ว่ามันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทดลองกันนะคะ ว่ามัน จะติดหรือเปล่า
เพราะว่าที่เมย์ใช้สีแบบมืดๆเลยนะคะ เพราะว่าเมย์คิดว่าเดี๋ยวเวลาเมย์สระผมไปประมาณสัก 3-4 ครั้งแบบนี้มันจะต้องหลุดลอกออกมาแน่ๆ ก็คือต้องใช้สีแบบเข้มไปเลยนะคะ เพราะเราจะกลับสู่ธรรมชาติจริงๆ
ก่อนจะไปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างให้เมย์ด้วยนะคะ ในกล่องนะคะก็มี Developer แล้วก็ครีมเปลี่ยนสีผมของเรานะคะ มีถุงมือคู่มือ แล้วก็เป็นทรีทเมนต์หลังทำสีเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเมย์ต้องขอตัวไปผสมสีก่อนนะคะ ใส่ผสมกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์กลับมาเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก นี่ไงทุกคน มันดำเลยอะเราจะย้อมข้างในก่อนนะคะ ครึ่งหัว ครึ่งในก่อนเนาะ เดี๋ยวเรา แบ่งผมดีกว่า เราไม่ค่อยมั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่ ช่วงนี้เรา ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการย้อมผมมากเพียงพอ ทุกคน กลับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือย้อมเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกแอบเศร้านิดนึงนะคะ ที่ว่าผมบลอนด์ได้จากเราไปแล้ว ก็จะมาเป็นผมน่าจะดำเลย ยังไงเดี๋ยวต้องไปดูตอนที่เมย์ล้างผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกครั้งนะคะ หมักไว้ประมาณสัก15 นาทีเนาะ ก็เดี๋ยวกลับมานะคะ และนี่เมย์ก็กลับมาแล้วนะคะ รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากกับสีผมสีใหม่ อันนี้คือสีที่เมย์ได้ไปย้อมมาแล้วนะคะ นั่นก็คือสี medium brown เนาะ แต่ความ medium brown ของมันก็คือไม่ medium เลยนะคะ ก็คือ
เกือบจะกึ่งดำไปเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คือจะบอกว่าสีผมนี้นะคะ เหมือนกับสีผมแบบธรรมชาติของเมย์เลยนะคะ เพราะว่าสีผมเมย์มันจะไม่ได้ดำมืดขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นน้ำตาลอยู่นะคะ ผลที่ได้นี่ค่ะ เป็นไงคะทุกคน ซึ่งเมย์ก็บอกตามตรงนะคะ คือแบบยังไม่ค่อยชินกับสีผมสีนี้ เพราะว่า
ก่อนหน้านี้มีเป็นสีบรอนซ์สีสว่างแบบนู้นมาเนิ่นนานเกือบจะเป็นปี คือไม่ชินนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ปรับตัวแล้วก็ชินกันไปเองนะคะ และนี่ก็คือสีผมที่ได้นะคะ ก็คือน้ำตาลจริงๆนะคะ น้ำตาลธรรมชาติ นั่นก็คือการกลับสู่ธรรมชาติจริงๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวเมย์จะให้ดูกล่องแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของชวาร์คอบนะคะ ก็คือสีผมที่เมย์ได้ตอนแรกนี่ อันนี้คือสีผมของเมย์ก็คือสีผมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาได้ประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากจะกลับสู่ธรรมชาตินะคะ ก็ไปหากันได้นะคะ บอกก่อนนะคะทรีทเมนต์มันไม่มีกลิ่นนะคะ มันไม่มีกลิ่นหอม มันไม่มีกลิ่นอะไรเลย แต่ว่าพอทำเสร็จนะคะ ผมไม่เสียเลยนะคะ ทุกคน แล้วรู้สึกว่าผมเส้นหนากว่าเดิมนะคะ เพราะว่าตอนที่เมย์ฟอกสีผมนะ เส้นผมของเมย์จะบางมาก แล้วก็ขาดหลุดร่วงมากนะคะ เวลายิ่งหวีอะไรแบบนี้มันก็ยิ่งขาดนะคะ ซึ่ง บอกตรงๆเมย์ไม่ค่อยชินอะทำให้ผมเราดูแบบมีชีวิตชีวาแล้วก็สุขภาพดีขึ้น อันนี้คือจับผมเป็นรอบที่108แล้วนะคะ นี่เห็นไหม คน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้านล่างให้เมย์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คืนสู่ธรรมชาติที่แท้ทรูนะ